มาทำ visualization กับเพื่อนบ๊วยตอน Money Meditation แต่เป็นการเห็นเงินเข้ามาจากบ้านที่ประกาศขาย และเรามอบกุญแจให้คนที่มารับบ้านหลังนี้ช่วงสายๆมีคนโทรมาเพราะสนใจตอนนี้จ่ายมัดจำแล้วค่ะ Yes นี่ไงเพื่อนสำเร็จเห็นไหมขอบคุณเพื่อนชานินะครับ มาทำ visualization กับเพื่อนบ๊วยที่ผมทำ Money Meditation เนาะตอน Money Meditation แต่เป็นการเห็นเงินเข้ามาจากบ้านที่ประกาศขาย และเรามอบกุญแจให้คนที่มารับบ้านหลังนี้ช่วงสายๆแค่ทำเช้านะช่วงสายๆคนโทรมาเพราะสนใจตอนนี้จ่ายมัดจำแล้วขอบคุณครับ yes อันนี้ไงเป็นจริงจะต้องรอเห็นอะไรอีก เป็นจริงแล้วใช่ไหมสุดยอด Inner Alchemy เปลี่ยนที่ใจเราก่อนนะครับต่อไปเราจะพูดถึงวิธีการใครที่ไม่อยากเกิดและตายอยากจะออกจากวงจรนี้ผมพูดถึงประวัตินี้ก่อนนะครับประวัติของเทพเจ้าทอส เขียนเนี่ยบันทึกมรกตเนี่ยปกครองมาใช้องค์ความรู้ก่อนหน้านี้มา 16,000 ปี ต้องหลุดพ้นจากคำว่าตุยแน่นอนถูกไหมต้องเป็นอมตะต้องมีคำว่าอมตะเกิดขึ้นถูกไหมแล้วก็เขียนหลังนั้นตำราเขียนอีก 35,000 ปีมีมากกว่า 50,000 ปี ต้องเป็นอมตะใช่ไหม ท่านถึงทำเป็นแบบ Hall of Amanti เป็นแบบแหล่งความรู้ต่างๆที่จะทะลุมิติไปมิตินั้นมิตินี้ได้ ปัจจุบันนี้มีตัวตนไหมผมก็เชื่อว่ายังมีพลังงานท่านอยู่พลังงานผมไม่ได้บอกว่ามีหรือไม่มีนะไม่ใช่พลังงานนั้นผมเชื่อว่ามีอยู่แต่ตัวตนเราจำเป็นต้องเป็นตัวตนแบบนั้นไหมอันนี้ผมไม่รู้ แต่ผมเชื่อว่ามีและความเป็นอมตะยังอยู่ นั่นหมายความว่าถ้าเราอยากจะหลุดพ้นจากวัฏจักรการเกิดการตายและเข้าสู่ความเป็นอมตะต้องดูแผ่นจารึกมรกตแผ่นที่13นี้นะครับ สิ่งสำคัญที่อยู่ในบันทึกที่ผมตั้งใจแปลออกมานี่นะครับ ก็คือ สิ่งที่บันทึกในจารึก13เนี่ยทอสนะครับเปิดเผยว่า ความตายเป็นเพียงภาพลวงตา และผู้ที่เข้าใจพลังงานแห่งชีวิตสามารถก้าวข้ามวัฏจักรแห่งการเกิดและตายได้ครับ ถ้าเราเข้าใจอันนี้ชีวิตและความตายเป็นแค่การเปลี่ยนสถานะพลังงานครับ ไม่มีใครตายจริงๆครับ ฟังเลยครับไม่มีใครตายจริงๆไม่มีใครตายจริงๆเลยที่ฟังอยู่ตอนนี้ เพราะพลังงานไม่สามารถถูกทำลายได้ มีแต่เปลี่ยนรูปอันนี้แฟกต์มากเลยแฟกต์จริงๆความจริงสุดๆการเกิดและตายเป็นเพียงการเคลื่อนที่ของจิตวิญญาณจากมิติหนึ่งไปสู่อีกมิติหนึ่ง